ยิ้มหน่อย ยิ้มไหม ยิ้มไหม ยิ้มอีก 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 อย่าสวบ <laughs> ยิ้ม ยิ้ม คันฮักกันน่ะ ยิ้มให้นะ เอ้ยคือฮักหลายเนาะยิ้มบ่หยุดอ่ะ ยิ้มอีก ยิ้ม โอ้คือฮักแห้งเนาะ ฮักหรือเครียดเนี่ย ฮัก ส่งยิ้มหวานครับ ยิ้ม
น่ารักยิ้มหวาน
ห้ามหยุดนะมึงเหงือกบ่แหกมึงอ่ะ เอามันให้เหงือกแห้งไปเลย ห้ามหยุดนะเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย สวมกูซะเนาะเฮ้ย
เกือบว่า
ยิ้มหันละ
มารัก
ห้ามหยุดนะ ยิ้มหน่อย ยิ้มไหม ยิ้มไหม ยิ้มอีก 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 อย่าสวบ <laughs> ยิ้ม ยิ้ม ยายบอกว่าเครียดเป็นเมื่อวานถือไกลกลับบ้าน กลับมาเขาก็บ่กิน กลับมาเขาแรงก็บ่กินนะยาย โอ้หูจะเครียดก็เป็นนะ เครียดก็เป็นตาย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  ไปแล้ว มาแน่งบ๊ายบาย อ่ะก้อนบ๊ายบายอ่ะยิ้มให้ยิ้มให้ยิ้มจังสละยังยิ้ม